ต่างคนต่างเฉียดกัน
ต่างคนต่างเฉียดกัน
อันนี้ก็ถือว่าไม่เข้าข้างตัวเองกลางๆที่สุดแล้ว
ไม่ก็หนูจะตกใจเวลาที่รถมันมาข้างๆไง
ก็เลยเข้าไปหาเขาหน่อย
ก็เลยเข้าไป
ไปดูซิว่าเขาเข้ามาจริงหรือเปล่า
กด
ตกใจแหละ
เมื่อกี้คุณบอกว่าอะไรกดแรงดึงดูด กดแรงดึงดูด
อ๋อเวลาตกใจเราก็จะเข้าไปหาสิ่งนั้นเหมือนเขาจุดประทัดอยู่เราวิ่งเข้าไปดูใช่ไหมประทัดประทัดอย่างเงี้ยเหรอ ตกใจแล้วก็ไปหาสิ่งนั้น
เอ้ยเลนนี้ไปไม่ได้นี่นา
ไปไม่ได้ที่ไหน
อ๋ออันพัทยาคืออะไรนู้น
แล้วเลยชี้ทำไมมือจับพวงมาลัยให้แน่นก่อนเถอะ อันนั้นเป็นหน้าที่ดิฉัน อย่าแย่งของดิฉันไป เห็นไหมยังมีลูกศรตรงไปได้ไหม
ได
แล้วกรุง้เทพเห็นไหมมีลูกศรสีขาว3อันแสดงว่าไปได้3 เลน
อ่าไปได้สามเลนเลยนี่นะ
ทำไมถึงนับจากขวาหรือซ้ายดูยังไงถ้าป้ายอยู่ฝั่งขวาถนนก็นับจากขวามัน1 2 3แต่เราก็งงอีกแหละอันไหนซ้ายขวาป้ายอยู่ทางไหนครูบอกว่านับ1 2 3กว่าจะคิดซ้ายขวาเสร็จอะหลงไปแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งแรกต้องปรับก็คือซ้ายขวาต้องไม่งง
ยากที่สุดคืออันนี้ค่ะ
ภาระที่สุดแหละ เรามีวิธีการจำว่าไง
ใส่นาฬิกาข้างซ้าย
คุณก็จำอย่างนั้นนะก็ยังเพี้ยนอยู่จนถึงทุกวันเนี้ย
แต่มันเหมือนมันฝังในซิเลบัมไปแล้วอ่ะ ถ้ามันพูดจากจิตใต้สำนึกเนี่ยจะสลับตลอดเลยแต่ถ้าเกิดว่าอ่ะได้มีเวลาหยุดคิดสักหนึ่งวินาทีอ่ะซ้ายซ้ายซ้ายอันนี้อ่ะ
ขับรถ1 วินาทีนี่ก็ไปถึงเชียงใหม่แล้วนะ
ใช่ไงครูนั้นหนู
แล้วป้ายทางร่วมดูทันไหมที่เขาจะมาจอยกันแล้วเนี่ยเดจาวู
ไม่ทัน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 
เห็นไหมบ้านเราอ่ะเส้นทึบเอาไม่อยู่ก็เลยต้องเอาเสาส้มมากั้น ทำไมต้องเลยเส้นทึบไปก่อนจังหวะเนี้ยกระจกมองข้างมันจะได้ตั้งตรงแล้วก็มองเห็นฝั่งเรา มองเขาเนี่ยกระแทกคนอื่นอีกแล้ว แล้วก็ดูป้ายต่อกรุงเทพมหานครเขาบอกอยู่เลนที่ลูกศร
อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุตยา พบนภาราชธานีบุรี
เอาใหญ่เลยนะ เลนเนี่ยเลนเนี่ย น้องก็ไม่เตือนอีกข้างหลังก็เป็นลมไปแล้วเนี่ย แล้วก็เต้นเขย่าจักรแล้วไม่ได้เป็นห่วงจมูกแอดมินดิฉันเลย น้องขับเร็วหรือช้าคะเลนเราน้องกระบะเนี่ย เอ๊ต้องมนเขาแล้วลือนี่
เราต้องไป เล่นไหนนะ
ใครให้ไปเราต้องคีปเลนนี้ไว้ค่ะ
ถูกแล้วใช่ไหม
yes
โอเค
เนี่ยหย่อนความสามารถแล้วตอนเนี้ยคันลิ่งเนี่ย
โอ้ยกำลังเข้าโค้งครูบอกว่าเข้าโค้งใจเย็น
ไม่ได้พูดคำนั้นเลยบอกเขาโค้งมองไกลๆใจเย็นไม่เคยพูดเลยสักคำ
ๆอ๋อเหรอ
ใช่พอพูดไปก็แค่นั้นแหละคุณอะ